สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ อ่าก็อยู่กับอาจารย์ปุ๋ยนะคะ กลับมาแล้วนะคะสำหรับอาจารย์ปุ๋ยนะคะ Safety Talk Live นะคะ วันนี้เป็นช่วงของ คิว แอนด์ เอ เนาะ ก็จากที่มี ดี เอ็ม เข้ามาหาอาจารย์นะคะ ว่าอาจารย์คะ อยากถามค่ะว่าเมื่อไหร่เราจึงควรจะมีหน่วยงานความปลอดภัยในบริษัทนะคะเอาโอเค วันนี้อาจารย์ก็มาตอบคำถามให้นะคะสำหรับนะคะน้องๆ Safety เนาะที่ถามมานะคะ ก็พี่ว่ามันเป็นคำถามที่มีประโยชน์นะ เป็นคำถามที่ดี แล้วก็หลายๆองค์กรก็ยังสับสนอยู่ว่าเฮ้ยเราต้องมีหรือยังนะคะ ดังนั้นนะพี่ก็เลยทำเป็นคลิปนะคะ ในการไลฟ์ครั้งนี้เนาะเพื่อที่จะตอบคำถามนี้แล้วก็จะได้แชร์นะคะคำตอบเหล่านี้ให้กับหลายๆคนไว้เป็น เค เอ็ม ของการทำงานด้านความปลอดภัยด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะพี่อยากจะให้น้องๆนะคะลองนะคะ ทบทวนเนาะลองทบทวนดูดีเทลนะคะเรื่องของ มาตรฐานนะคะในการบริหารแล้วก็จัดการด้านความปลอดภัยอาชีวนามัยแล้วก็สภาพแวดล้อมในการทำงานนะคะซึ่งเป็นกฎกระทรวงที่ประกาศมาปีสองห้าสี่เก้านะก็จะพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้นะคะแล้วก็ เราอยากจะรู้ว่าเมื่อไหร่เราจึงควรจะมีและเราเนี่ยเป็นเข้าข่ายบริษัทที่ต้องมีหรือเปล่าเนี่ยนะคะก็ให้ไปดูที่ชื่อกฎกระทรวงนะคะแล้วก็ดูว่าเราเนี่ยเป็นสถานประกอบการประเภทไหนซึ่งในตัวกฎกระทรวงปีสี่เก้าเนี่ยจะกำหนดเอาไว้เลยเนาะว่าสถานประกอบกิจการนะคะมีทั้งหมดเนี่ยสิบสี่ สถานประกอบกิจการนะคะก็อันแรกๆเลยนะคะก็ ข้อหนึ่งเลยนะคะก็จะพูดถึง การบังคับใช้นะคะว่ากฎหมายเราจะบังคับเรื่องของ มาตรฐานในการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยเนี่ยอยู่ในข้อหนึ่งเลยว่าสถานสิบสี่สถานประกอบการนะคะที่ต้องดำเนินการอย่างไรบ้างนะคะก็ข้อแรกนะคะก็เป็นเรื่องของกิจการประเภทที่หนึ่งเนาะมันมีสิบสี่อันนะคะที่หนึ่งก็คือการทำเหมืองแร่เหมืองหินนะคะกิจการปิโตรเลียมแล้วก็พวกปิโตรเคมีนะก็จะถือว่า เป็นกิจการประเภทที่หนึ่งนะคะแล้วก็ระดับความเสี่ยงก็อยู่ในระดับความเสี่ยงสูงนะแล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นกลุ่มที่สองนะคะก็คือกลุ่ม ลำดับที่สองไปจนถึงลำดับที่ห้านะคะบริษัทของพวกเราส่วนมากก็จะอยู่ในลำดับที่สองไปถึงห้านี้แหละนะ ลำดับที่สองเนี่ยจะถือว่าองค์กรส่วนมากอยู่ลำดับที่สองกันนะคะแล้วก็ในส่วนที่สองเนี่ยก็คือบริษัทที่มีการทำนะคะมีการผลิตมีการประกอบบรรจุซ่อมนะคะซ่อมบำรุงเก็บรักษาปรับปรุงตกแต่งเสริมแต่งดัดแปลงแปรสภาพนะคะทำให้เสียหรือทำลายซึ่งวัตถุหรือทรัพย์สินรวมทั้งการต่อเรือนะคะการให้กำเนิดแปลงการให้กำเนิดแปลงแล้วก็จ่ายไฟฟ้าหรือพลังงานอย่างอื่นนะคะเราก็จะอยู่ส่วนนี้กันถ้าเราเป็นโรงงานผลิตเนาะแล้วส่วนที่สามนะคะก็จะเป็นเรื่องของการก่อสร้างนะคะต่อเติมติดตั้งซ่อมซ่อมบำรุงดัดแปลงและรื้อถอนอาคารนะคะสนามบินนะคะทางรถไฟทางรถรางนะคะทางรถใต้ดินท่าเรืออู่เรือ สะพานเทียบท่านะคะทางทางน้ำถนนเขื่อนอุโมงค์อะไรพวกนี้เนาะสะพงสะพานนะคะท่อรางระบายน้ำนะคะโทรเลขโทรศัพท์ไฟฟ้าก๊าซประปานะคะอะไรที่เป็นสาธารณูปโภคเนี่ยเนาะแล้วก็พวกสิ่งก่อสร้างอื่นๆนะคะรวมทั้งการเตรียมหรือว่าวางรากฐานของการก่อสร้างนะก็จะเป็นชนิดที่สามนะคะ และชนิดที่สี่นะคะเป็นเรื่องของคนที่อยู่สายขนส่งนะก็จะขนทั้งมีทั้งขนขนคนนะคะขนส่งคนโดยสารนะคะหรือว่าขนพวก สินค้านะคะทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศแล้วก็รวมถึงเรื่องของการบรรทุกขนถ่ายสินค้าด้วยนะชนิดที่ห้านะคะที่ยังอยู่ในกลุ่มความเสี่ยงระดับปานกลางก็คือสถานีบริการหรือว่าจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่าพวกก๊าซนะคะก็ปั๊ม เอ็น จี วี นะคะปั๊มน้ำมันต่างๆที่เราเข้าไปเติมมันเนี่ยก็จะเป็นสถานประกอบการชนิดที่ห้าเนาะดังนั้นนะคะ เเรานะคะถ้าเราทำประกอบกิจการข้อไหนเราก็ติ๊กดูของตัวเองนะแล้วก็ลำดับที่หกไปจนถึงลำดับที่สิบสี่นะคะก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงระดับน้อยนะเป็นกลุ่มที่สามและกลุ่มสุดท้ายนะคะก็มีพวกโรงแรมนะคะห้างนะสถานพยาบาลก็พวกโรงพยาบาลคลินิกอะไรเงี้ยนะ สถาบันการเงินนะคะสถานตรวจทดสอบทางกายภาพนะสถานบันเทิงนะคะนันทนาการสนามกีฬานะ สถานปฏิบัติการทางเคมีห้องแลบนะคะหรือว่าพวกชีวภาพต่างๆนะ สิบสามก็เป็นสถาน สถานที่ที่เป็นสำนักงานนะคะที่ปฏิบัติงานสนับสนุนสถานประกอบกิจการนะคะตั้งแต่หนึ่งถึงสิบสองเนี่ยเราสนับสนุนเขาเราไม่ได้ทำเองแต่เราเป็นหน่วยสนับสนุนนะอย่างเช่นอาจจะเป็นพวกเทรนนิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบ support กิจกรรมของแต่ละ ข้อในหนึ่งถึงสิบสองข้อนะคะสิบสี่นะคะกิจการอื่นตามที่กระทรวงแรงงานประกาศกำหนดเนาะดังนั้นนะคะความเสี่ยงก็จะแบ่งเป็นสามระดับคือสูงปานกลางแล้วก็น้อยนะคะก็สูงก็จะมีแค่สถานประกอบการชนิดเดียวคืออยู่ข้อหนึ่งนะส่วนพวกปานกลางก็จะสองถึงห้าและหกไปจนถึงสิบสี่นะคะก็เป็นสถานประกอบการที่ความเสี่ยงน้อยทีนี้มาถึงหลักใหญ่ใจความที่น้องถามมานะคะน้องถามว่าแล้วบริษัทหนูเนี่ยจำเป็นต้องมีไหมคะต้องเมื่อไหร่ถึงจะต้องมีนะถ้าเรานะคะ เป็นสถานประกอบการนะคะไม่ว่าจะอยู่ข้อหนึ่งข้อสองนะคะ นะก็ต้องมีนะคะไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มที่เสี่ยงมากนะคะหรือว่าเสี่ยงปานกลางนะคะก็จำเป็นที่จะต้องมีหน่วยงานความปลอดภัยชีวนามัยแล้วก็สภาพแวดล้อมในการทำงานของบริษัทตัวเองแต่ทีนี้จะมีเมื่อไหร่ล่ะนะคะถ้าเราเป็นสถานประกอบกิจการนะคะที่เป็นความเสี่ยงสูงเนาะก็มีได้เลยนะคะตั้งแต่มีลูกจ้างตั้งแต่สองคนขึ้นไปก็ให้มีหน่วยงานเลยนะแต่ถ้าเราเป็นสถานประกอบการที่เสี่ยงปานกลางเนาะก็อยู่ในข้อที่สองไปจนถึงข้อที่ห้านะคะก็รอให้ตัวเองมีลูกจ้างนะคะครบประมาณสักสองร้อยคนขึ้นไปก่อนกฎหมายก็กำหนดให้เรามีหน่วยงานความปลอดภัยนะคะแล้วคำถามค่ะอาจารย์แล้วถ้ามันไม่ถึงสองร้อยล่ะอ่าเรามีได้ไหมคำถามเนาะถ้า ถ้าเราคิดว่าเรามีแนวโน้มที่จะถึงสองร้อยแล้วนะคะ อาจจะยังไม่ถึงแต่เราอยากมีไว้ก่อนได้ไหมได้นะคะ อะไรที่ทำได้ดีกว่ากฎหมายนะคะ อาจจะมีห้าสิบคนร้อยคนเราเห็นว่าเรื่องนี้มันมีความสำคัญ หรือบางทีก็อาจจะเป็นลูกค้าของเรานะคะ ที่เขา request มาว่าโอเคอยากจะให้ท่านทำตามเรื่องนี้ให้มันล้อ comply กับเขา เพราะเขาอาจจะเป็นองค์กรใหญ่นะ เราก็ทำได้นะคะทำดีกว่ากฎหมายได้ค่ะ และคำถามถัดมาเนาะเมื่อถ้าหนูจำเป็นต้องมีอะค่ะ ต้องมีภายในกี่วันคะนะคะเขาก็กำหนดไว้ในกฎกระทรวงชัดเจนเลยนะคะ ว่าภายใน สามร้อยหกสิบ วันนะคะ นับตั้งแต่ นับตั้งแต่วันที่ท่านมีลูกจ้างครบตามระดับความเสี่ยงเมื่อสักครู่นะคะ ก็ให้มีหน่วยงานความปลอดภัยเอาไว้ และสมมุติว่ามีไปแล้ว เผลอๆอยู่ๆเราแบบลูกจ้างลดลงมานะคะ น้อยกว่าสองร้อยนะคะ ก็ยังให้คงยังมีหน่วยงานความปลอดภัยอยู่นะคะ เว้นแต่เรามีลูกจ้างลดลงน้อยกว่าหนึ่งร้อยคน เราก็อาจจะไม่มีหน่วยงานนี้ก็ได้เนาะ ถ้าเคยมีแล้วก็คือต้องคงไว้นะคะ แม้ว่าจะน้อยกว่าสองร้อย แต่ถ้าลดลงเหลือแบบเหลือลดลงน้อยกว่าหนึ่งร้อยคนก็อาจจะถูกเว้นเอาไว้นะคะ ว่าโอเคอาจจะยังไม่มีณตอนนั้นได้นะคะ และหน่วยงานนะคะ หน่วยงานความปลอดภัยเนี้ยก็จะต้องเป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงต่อผู้บริหารสูงสุดหรือ Top Management ของบริษัทนะ ดังนั้นจะเอาหน่วยงานความปลอดภัยนะคะ ไปแขวนไว้กับแผนกนะคะแอดมินได้ไหมอาจารย์ ไปอยู่กับเอ่อ Management ได้ไหม อยู่กับ จี เอ ได้ไหมนะคะ หรือว่าไปอยู่กับฝ่ายบุคคลได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็มีมีคำถามนะคะ มีคำถามที่ถามถามมาเนาะ แต่พี่เห็นว่ามันเอ่อน่าจะเป็นหัวข้อเดียวกันนะคะ ก็ตอบไปในทีเดียวเลยแล้วกันเนาะนะคะ ว่าเรื่องของการขึ้นตรงนะคะ ก็คือกฎหมายก็กำหนดให้ชัดเจนนะคะ ว่าให้ขึ้นตรงต่อผู้บริหารสูงสุดนะคะ หน่วยงานความปลอดภัยก็เปรียบเสมือนหน่วยงานอื่นของเราอะค่ะ อย่างเช่นหน่วยงาน จี เอ ใช่ไหมคะ ก็เท่ากันกับหน่วยงานฝ่ายบุคคล เท่ากันกับบัญชี เท่ากันกับฝ่ายผลิตอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้ก็เป็น บี ยู ที่เอาไว้ในการสนับสนุนองค์กรเนาะ เหมือนเหมือนบัญชีเหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นหน่วยงานที่เอาไว้สนับสนุนกิจกรรมการผลิตในองค์กรให้มีความปลอดภัย แล้วก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะ ทีนี้ไหนๆก็ตอบแล้วก็ตอบให้หมดเลยนะคะ ก็จะขออนุญาตพูดถึงเรื่องของหน้าที่นะคะ ความรับผิดชอบของหน่วยงานความปลอดภัยว่า ถ้าเรามีขึ้นมาแล้วนะคะ ต้องมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ ถ้าน้องๆท่านใดที่เป็นจปอยู่เนาะที่เราจำเป็นที่ต้องดูแลเรื่องของหน่วยงานความปลอดภัย หรือบางทีเราอาจจะต้องเป็นหัวหน้าหน่วยเองนะคะ ก็ให้เรามาดูที่ข้อ สามสิบสี่ นะ ของกฎกระทรวงปี สี่เก้า นะคะ เขาก็จะบอกหน้าที่นะคะ เอาไว้ว่าให้หน่วยงานความปลอดภัยเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างนะ หลักๆแล้วนะคะ เราก็จะมีหน้าที่อยู่ทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกันนะคะ สิบ ข้อด้วยกันโดยนะคะ เมื่อมีหน่วยงานก็ จำเป็นที่ต้องมีคนทำงานถูกไหมดังนั้นนะคะเขาก็กำหนดให้เลยว่านายจ้างนะคะต้องแต่งตั้งนะคะลูกจ้างนะคะคนหนึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยงานความปลอดภัยนะคะเพื่อทำหน้าที่ในการสั่งการแล้วก็รับผิดชอบนะคะในการปฏิบัติงานของหน่วยงานความปลอดภัยนะคะซึ่งจะใช้เป็นหัวหน้าหน่วยงานความปลอดภัยก็ได้หรือนะคะเคยเป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับวิชาชีพนะคะหรือเคยเป็นจปนะคะหรือว่าเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยซึ่งเคยผ่านการอบรม ที่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์นะคะก็ไปอบรมเป็นหัวหน้าหน่วยอย่างเงี้ยนะก็สามารถทำได้นะคะและทีนี้เรามาดูหน้าที่กันค่ะว่าหน่วยงานนี้นะคะเมื่อมีหัวและมีเจ้าภาพแล้วนะคะ ทีนี้ต้องมีหน้าที่อะไรบ้างหน้าที่ข้อแรกเลยนะคะก็คือหน้าที่ในการวางแผนนะคะการดำเนินงานเพื่อให้องค์กรสามารถที่จะลดความเสี่ยงขจัดความเสี่ยงออกไปได้แล้วก็ดูแลให้เกิด การทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะหน้าที่ข้อสองค่ะจัดทำนะคะข้อเสนอแนะที่สามารถที่จะป้องกันอุบัติเหตุอุบัติภัยควบคุมความเสี่ยงต่างๆในองค์กรนะคะข้อที่สามนะคะหน้าที่ในการจัดทำคู่มือแล้วก็มาตรฐานด้านความปลอดภัยค่ะเพื่อให้มั่นใจว่าลูกจ้างนะคะแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ประโยชน์นะข้อที่สี่ค่ะกำหนดชนิดของอุปกรณ์ พี พี อี นะคะที่เหมาะสมกับความเสี่ยงที่มีในองค์กรนะคะเพื่อช่วยให้ลูกจ้างเนี่ยสามารถที่จะสวมใส่มันได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็เหมาะต่อการใส่เพื่อปฏิบัติงานให้มันสามารถป้องกันอุบัติเหตุนะคะหรือว่าลดความรุนแรงจากการเกิดอุบัติเหตุที่เราไม่คาดคิดได้ค่ะหน้าที่ข้อที่ห้านะคะหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุนด้านวิชาการแล้วก็การปฏิบัติงานของหน่วยงานต่างๆในบริษัทของตัวเองค่ะเพื่อให้ลูกจ้างนะคะวัตถุประสงค์เดียวเลยค่ะคือให้เขาปลอดภัยนะคะแล้วก็ควบคุมนะคะเรื่องของการป้องกันอัคคีภัยและก็อุบัติเหตุร้ายแรงด้วยหน้าที่ข้อที่หกค่ะจัดฝึกอบรมนะคะเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานแล้วก็ข้อปฏิบัติเกี่ยวกับความปลอดภัยในการทำงานให้กับลูกจ้างที่ เข้ามาทำงานนะคะก่อนลูกจ้างใหม่นะคะหรือลูกจ้างทั่วไปก่อนที่เขาจะเริ่มทำงานนะคะหรืออาจจะมีการเปลี่ยนงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ให้มันปลอดภัยสำหรับเขาให้ให้มั่นใจว่าเขารู้ว่าจุดไหนเสี่ยงจุดไหนอันตรายและตัวเขาจะต้อง ทำอย่างไรจึงจะปลอดภัยนั่นเองค่ะหน้าที่ข้อที่เจ็ดค่ะประสานงานดำเนินงานนะคะด้านความปลอดภัยกับหน่วยงาน ต่างๆนะคะทั้งภายในองค์กรทั้งภายนอกองค์กรนะคะอาจจะเป็นหน่วยงานราชการต่างๆนะคะก็เป็นหน้าที่ประสานงานของหน่วยงานความปลอดภัยค่ะ ข้อที่แปดนะคะตรวจประเมินระบบความปลอดภัยในการทำงานนะคะในภาพรวมเนาะของบริษัทว่า ประเมินผลออกมาแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จะได้มีแนวทางในการ plan ดูนะคะ check action กันต่อไปนะ ข้อ เก้า ค่ะ รวบรวมผลการดำเนินงานของจปนะคะ ทุกๆระดับนะคะ แล้วก็ติดตามผลการทำงานนะคะ ด้านความปลอดภัยให้เป็นไปตามนโยบาย แล้วก็เป็นไปตามแผนของบริษัทที่ได้กำหนดเอาไว้ค่ะ พร้อมทั้งรายงานให้นายจ้างหรือ Top Management ของเรานั่นแหละนะคะ ทราบนะคะ หรือว่าทั้งนายจ้างเนาะทั้งตัวแทนนายจ้างแล้วก็คณะกรรมการคปอนะคะ ทราบทุกๆ สาม เดือนนะคะอ่าก็เป็นเป็นการปฏิบัติหน้าที่นะคะ แน่นอนว่าอันนี้ก็อยากจะให้ make sure นะคะว่าคนที่เป็น top management นะคะ เป็นคนที่เรียกได้ว่า เป็นผู้รับผิดและรับชอบขององค์กรนะคะ ในการกระทำทุกๆอย่างเกี่ยวกับลูกจ้างเนี่ย ก็ให้เขาได้รับทราบว่า ไตรมาสนี้นะคะ ผลการดำเนินงานด้านความปลอดภัยเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ซึ่งปกติแล้วองค์กรก็จะมีเรื่องของการ ประชุมนะคะ management review นะคะ เป็น monthly นะคะ เป็นไตรมาสอะไรอยู่แล้วเนาะ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงนะคะ ก็ทำทุกๆ สาม เดือน และข้อสุดท้ายค่ะ ก็ให้ปฏิบัตินะคะ ด้านความปลอดภัยนะคะ อื่นๆนะคะทำงานอื่นๆที่เกี่ยวกับความปลอดภัยตามที่นายจ้างมอบหมาย ซึ่งข้อนี้นี่ถือว่าหน้าที่เยอะมากนะ หน้าที่เยอะมากๆเลยนะคะ ดังนั้น ดังนั้นนะคะ หน้าที่ของหัวหน้าหน่วยงานความปลอดภัยนะคะ ก็จะทำร่วมกับอาจจะมีทีมนะคะ มี organize มีทีมของตัวเองก็ทำหน้าที่ด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกันค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็น่าจะเพียงพอต่อการตอบคำถามของน้องนะ ที่ถามพี่มาว่าอยากทราบนะคะ ว่าเมื่อไหร่เราจึงควรจะมีหน่วยงานความปลอดภัยในบริษัทนะคะ ก็มีได้ทันทีเลยนะ ถ้าเราเข้าข่ายที่จำเป็นต้องมีนะคะ และบางคนอาจจะเป็นกังวลว่าอาจารย์เพิ่งรู้เลยเนี่ยว่าจำเป็นต้องมี แต่ว่าจริงๆแล้วเราครบนะคะ เราเราครบสองร้อยคนเนี่ยมาแบบอุ้ยน่าจะสี่ห้าปีแล้วนะอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออก็ผ่านมันไปนะคะทำณปัจจุบันนะทำณปัจจุบันให้มันเรียบร้อยนะคะ แล้วก็พอมีหัวหน้าหน่วยงานนะคะ ก็แจ้งเนาะว่าเรามีหัวหน้าหน่วยงานแล้วมีการแต่งตั้งอะไรต่างๆแล้วนะคะ ส่วนวิธีการดำเนินการต่างๆ ก็ให้ดูลิงก์นะคะกับกฎกระทรวงได้เลย เพื่อที่จะได้มั่นใจว่าการดำเนินงานนะคะ การดำเนินงานด้านความปลอดภัยขององค์กรเราเนี่ยเป็นไปตามข้อกำหนดและก็เป็นไปตามไกด์ไลน์นะคะ เรื่องของกฎกระทรวงปี สองห้าสี่เก้า ค่ะ และนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็น่าจะมีประโยชน์กับพวกเราไม่มากก็น้อยนะคะในหัวข้อของหน่วยงานความปลอดภัยค่ะและนะคะในครั้งหน้าอาจารย์จะนำเรื่องอะไรมาไลฟ์นะคะหรืออาจจะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ จากพวกเราแบบนี้อีกนะคะก็ถามกันเข้ามาได้นะคะไหนที่อาจารย์ดูว่ามีประโยชน์นะคะแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องที่หลายๆคนสงสัยนะคะก็จะเอามาทำเป็นไลฟ์นะคะในรายการอาจารย์ปุ๋ย Safety Talk แบบนี้ตลอดไปค่ะเราก็จะพูดคุยสาระดีๆด้านความปลอดภัยนะคะผ่านทางเพจวงใหญ่เทรนนิ่งนะคะแล้วก็เพจอาจารย์ปุ๋ยนันทนาพรวงใหญ่นะคะเพจอาจารย์ปุ๋ยนันทนาพรนี่ก็จะมีความพิเศษเพิ่มขึ้นไปก็คือจะเป็นเรื่องของคนที่นะคะเป็นบุคลากรด้านความปลอดภัยนะแล้วก็อยากพัฒนาตัวเองด้วยนะคะก็สามารถติดตามนะคะเก็บความรู้หรือว่าการพัฒนาตนเองนะคะได้ทางเพจอาจารย์ปุ๋ยนันทนาพรวงใหญ่ค่ะและถ้าต้องการเรื่องของการฝึกอบรมการ consult นะคะแล้วก็สาระดีๆด้านความปลอดภัยก็ติดตามอาจารย์ได้ที่เพจวงใหญ่เทรนนิ่งนะคะและถ้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะสาระดีด้านความปลอดภัยข่าวสารแล้วก็คลิปนะคะที่เราไลฟ์กันอยู่แบบนี้นะคะเราก็จะเอาไปลงไว้ในช่อง SAFE-A-HOLIC นะคะช่องของคนที่มีความรักและก็หลงไหลในความปลอดภัยของผู้คนค่ะสำหรับวันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะคะขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะคะนอนตื่นขึ้นมาก็มีกำลังใจในการทำงานแล้วก็ปลอดภัยจากโควิดปลอดภัยจากการทำงานกลับบ้านนะคะสามสิบสองประการเช่นเดียวกับสามสิบสองประการที่นำไปทำงานที่โรงงานหรือบริษัทของเรานะคะขอให้มีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ